อะไรเล่าเหตุให้ทุคติปรากฏ หนึ่งในนั้นคือความไม่สะอาดทางใจ จุนทะ ความไม่สะอาดทางใจมีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า จุนทะ คนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มากด้วยอภิชฌา ความโลภเพ่งเล็ง เป็นผู้โลภเพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ว่าสิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา ดังนี้ สอง เป็นผู้มีจิตพยาบาท มีความดำริในใจเป็นไปในทางประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้จงเดือดร้อน จงแตกทำลาย จงขาดสูญ จงพินาศ อย่าได้มีอยู่เลย ดังนี้เป็นต้น สาม เป็นผู้มีความเห็นผิด มีทัศนวิปริตว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่ว ไม่มีโลกนี้ ไม่มีโลกอื่น ไม่มีมารดา ไม่มีบิดา ไม่มีโอปปาติกะสัตว์ ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้ดำเนินไปโดยชอบ ปฏิบัติโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโดยโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มีดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แลเป็นความไม่สะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แลเรียกว่าอกุศลกรรมบถ 10